ผมสิพามาชมหมูน้อยครับ เพิ่งจะออกได้สองสามมื้อ แม่หนึ่งออกไปแล้วห้าตัว แม่สองบ่ทันได้ออกครับ ตอนนี้ออกเบิดแล้ว ลูกหมูก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณสามมื้อสี่มื้อละ แม่บ่ใหญ่เดะครับ แม่ตัวน้อยน้อยหนึ่ง เห็นเขาเลี้ยงอยากลองเลี้ยงเบิ่งมันเป็นจั่งใด หมูน้อยเป็นตารักคือหยังนี่ครับ ลายแตงโมก็มีสามตัว ส่วนมากมันสิออกตัวผู้หลายกว่าตัวแม่ สองแม่ได้อยู่ดอก ตัวผู้แปดตัว ตัวแม่สามตัว บ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังคือต้องได้ตัวผู้หลาย นี่ย้ายคอกแล้วครับ หมูสองเดือนแล้วนี่ ประมาณนี้แหละครับ ลูกหมู